มังคุดที่เก็บมาจากต้นนะครับ ก็ลำเลียง เตรียมที่จะส่งลงนะครับ ไป ผ่านข้อค้าคนกลางไปสู่ต่างประเทศนะครับ ผลไม้ของเมืองไทยนะครับ ก็ไปไกลนะครับถึงต่างประเทศ ครับ อันนี้จากต้นนะครับ ที่เราเห็นนี่ ต้นมังคุดนะครับ
เป็นหลุมเป็นบ่อ
เก็บก็เป็นสวน
พอมากินข้าว เร็ว
หลังจากเรา
นี่เดี๋ยวยกหม้อข้าวมา
เก็บของแล้ว
อาจารย์ทำมากินข้างใน
ไม่ ตรงนี้ดีกว่าครับไม่เป็นไรครับ ไม่ต้องย้ายเราก็ Happy Birthday ก่อนนี่ก่อนจะกินข้าว Happy Birthday มีเทียนเปล่า
มีนี่อ่ะ เอาไปใช้
Happy Birthday ก่อนครับ
ไม่ได้ล้างมือ
ก่อนจะกินข้าว Happy Birthday to you <laughs> ครับ ก็เป็นบ้านสวนนะครับ ตอนนี้ ฝนผ่านไปแล้ว อากาศก็สดใสนะครับ สดใส ร่มรื่นดูเขียวชอุ่มนะครับ